พี่หนิงล่าสุดควงลูกชายไปไหว้พี่ไข่ที่
ค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปด้วยกันมาตั้งแต่แรกใช่ป่ะคะแล้วเหมือนเข้มอะไปพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับแบบ พี่ไข่เขาเสียใจอันนี้คือเรื่องจริงคือน้องมาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับคนในบ้านหรืออะไรเงี้ยก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นได้แล้วก็อ้าวเข้มทำแบบนี้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ไปเพื่อแบบเหมือนไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนนิ้งเองอ่ะนิ้งก็ติดค้าง
อืม
น้องเขาเอาไว้ตั้งแต่นู่นก่อนโควิดแล้วพอละครจะออนปุ๊บอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ละยังไงก็ต้องรีบบินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าหนิงกับเข้มอ่ะเป็นอะไรที่เวลาขอน้องเขาอ่ะขอไอ้ไข่อ่ะคือแค่แบบจิตคิดอ่ะเขาก็ให้เลยให้เร็วด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งอ่ะ อาจจะให้ไม่เต็มจำนวนที่เราขอแต่ก็ขาดนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือตั้งใจไปขอขมาแบบตรงๆเลย
ใช่ก็คือเข้มก็ตั้งใจว่าเข้มก็ไปเหมือนแบบไปขอโทษหนิงก็ตั้งใจเอาแบบเหมือนของที่ยังติดกันอยู่ไปให้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่กับเข้มเองนี่คือแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่สบายใจ
อืม
เกิด
มันคงไม่ใช่เหตุการณ์ที่ไม่สบายใจแต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แบบมาเตือนคนรอบๆข้างเพื่อให้มาบอกว่ารู้สึกได้นะว่าแบบว่าไปพูดจาเล่นเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้สิ่งที่เข้มพูดไปอ่ะมันดันไปคนรอบเข้มก็ไม่ได้บอกคนรอบข้างแต่คนรอบข้างอ่ะดันรู้ผู้จัดการใครที่ไปอยู่นอนที่บ้านเข้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบอกก็เลยรีบไปก็คือไปกันสองคน
อืม
กับทีมเขียนบทค่ะ
อืมหลังจากไปขอขมาเรียบร้อยแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแปลกๆอีกไหมคะหรือว่า
ถ้าสำหรับหนิงก็คือเหมือนในห้องพระก็จะมีคนมาแบบคือหนิงจะแยกโซนวางพระส่วนพระไข่ส่วนไข่ใช่ป่ะพญานาคส่วนพญานาคก็คือตรงมุมที่เป็นมุมเขาเรียกอะไรมุมฝาผนังอ่ะ ก็คือจะมีคนแบบเหมือนมาเคาะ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 ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาหนิงไปหนิงก็จะชอบเอาของประหลาดประหลาดไปให้หนิงก็ไปถามเขาว่าถ้าชอบอะของประหลาดประหลาดที่หนิงเอามาให้อ่ะช่วยมาบอกด้วยนะครั้งหน้าหนิงจะได้เอาของประหลาดอันเนี้ยไปเพราะ
ประหลาดนี่คือประมาณอะไร
มันบอกไม่ได้อะว่าคืออะไรแต่ว่าเหมือนกับเวลาเราไปใช่ป่ะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวเลยนะคือน้องก็จะมีของเล่นมีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็บอกเป็นฉันได้แบบเนี้ยฉันคงต้องเบื่อแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือหาของเล่นแปลกๆใหม่ๆไปให้มัน in trend แล้วก็ไปเล่าให้น้องฟังว่าอันเนี้ยมันกำลัง in trend มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่มีใครมีเลยนะในเนี้ยน้องมีคนแรกเลยนะพี่เอามาให้นะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเยอะ
แต่ไม่บนนะคะหนิงเป็นคนไม่ได้บนแต่มันกับว่าไม่ได้บนว่าเฮ้ยได้อย่างนี้แล้วจะให้อย่างนี้ไม่แต่ว่าพอเวลาเราได้เราอาจจะรู้สึกติดใจเองว่าเรายังไม่ได้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง เข้มเองอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะเขาไปทำอะไรหรือเราได้ไปถามน้องไหมว่าเอ้ยน้องไปทำอะไรมาไปพูดยังไงอะไร
โดย detail อะหนิงไม่ขอลงรายละเอียดแทนเขาแต่เหมือนเขาอะเหมือนเป็นคำพูดแล้วเขาก็คิดของเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ถูกเอาไปบอกกับแบบผู้จัดการไปบอกกับแม่หรือคนในบ้านว่า ใช่อะไรอย่างนั้นนะเหมือนเขาแบบเขาเล่นอะสไตล์เข้มเขาจะเป็นเด็กที่แบบสนุกไงติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่หนิงเตือน
ไม่คือจริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้หนิงว่าให้เขาเจอด้วยตัวเขาเองว่าทุกวันนี้หนิงก็บ่นเขาจนเขาแบบว่า <laughs> จนหนิงเดินมาตะไกลหนิงเห็นละมันมองหน้าเนี่ยคงคิดได้จะว่าวันนี้แม่จะบ่นอะไรอีกอะไรเงี้ยคือหนิงบ่นจนบางทีเรื่องเล็กๆก็เอาปล่อยไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันๆเขาก็รำคาญหนิงบ่นอยู่แล้ว
เหมือนครั้งนี้ไปไม่เสียเที่ยวก็ได้เลขเด็ดมาด้วยใช่ไหมคะ
ได้แต่ว่าจริงๆไอ้ที่โชว์ไปนั่นคือส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่เก็บเอาไว้เดี๋ยวจะซื้อเองมีอีกส่วน ค่ะ
ประทัดเยอะมากเลยท่วมหัวเลยกี่ดอกคะ
ประทัดจริงๆจุดนิดเดียวค่ะหนิงบอกแล้วว่าจริงๆอ่ะ แล้วหนิงก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะว่าหนิงจุดประทัดไปเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมดดำจะเอาไปพูดอีกว่าหาว่าหนิงจุดประทัดเยอะแยะแต่หนิงบอกแล้วว่ามันมีเคล็ดของความสำเร็จอยู่อันหนึ่งคือเราจะต้องไปถ่ายรูปอันนี้คือก็มีคนบอกหนิงมาแต่ครั้งที่แล้วว่าเราจะต้องไปถ่ายรูปตรงกองประทัดของใครที่เขาสำเร็จแล้วชีวิตเราก็จะสำเร็จไปด้วยอะไรเงี้ยแต่หนิงจุดเองจริงจุดนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหนิงเอาตังไปจุดประทัดไม่เอาตังไปช่วยคนจนนี้มดดำด่าหนิงอีก
กลัวว่าจะโดนดราม่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
อ๋อใช่หนิงถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แล้วค่ะว่าหนิงจุดประทัดกี่อันแล้วถึงเวลาอย่ามาดราม่ากับหนิงนะเพราะว่าจริงๆหนิงรู้ว่ามันควรจะแค่ไหนอะไรเงี้ย
อันนี้ฝากบอกแม่มดใช่ไหมคะ
เอาฝากบอกค่ะเดี๋ยวจะเห็นว่าหนิงไปไข่แล้วเห็นรูปประทัดเยอะๆจะหาว่าหนิงไปจุดประทัดอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ใบเลขเด็ดหน่อยได้ไหมคะ
เลขท้าย
ก็อยู่ในนั้นนั่นแหละแต่เติมตัวหน้าขึ้นลงอีกนิดหน่อยละกัน ดวงใครดวงมันโอเคค่ะ